ทุกคน อ้าว ตื่นแต่เช้า ไม่ได้ตื่นแต่เช้า3 อาทิตย์ วันนี้ตื่นแต่เช้าทุกคนเพราะว่า มหาลัย เปิด ก็ผมจะเอาห่อข้าว อันนี้ทุกคน
อันนี้ของแม่
นี่ของแม่บอก
อืมตัวเองไปเอาใหม่เลย ตัวเองบอกจะเอาสองเอาไป สอง
Nej, vi får middag idag
อ่ะ
Under möte idag. Jag har löst nå. เขาจะอ่านทุกคนอันนี้เป็นมัสมั่นหมู
แน่ใจว่าจะได้อาหารเย็น
รู้ว่าจะได้ มัน
เพราะตอนแรกบอกแม่สองกล่องวันนี้
ผมบอกผมยังไม่ได้อ่าน แต่เอกสารมาทุกคน จากหัวหน้า นี่ ห่อข้าวทุกคน มัสมั่นหมู
ไม่มีอะไรเพราะตัวเองไม่ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ต้องมีอะไร
ตรงนี้วะ
<laughs> เครื่องดื่มไม่มี อ่ะแค่นั้นแหละไป
ว่าเป็นไรดอก
ไปหาซื้อเอา
บอก
เอา ไม่ซื้อก็อด ไป
ปีหน้าที่ จะเข้าผมจะเอาอีก
ปีหน้าอะไรเข้ามาออกบูธเหรอ
ครับเพราะว่าไอ้นี่ให้นักเรียนใช่ไหมแล้วก็ตอนผมเอาเขาบอกอ้อเอาอีกได้ แล้วผมบอกอ้าวไม่เอาเพราะว่า
ผมมีแล้ว
มีแล้วเราก็อยากให้
ให้ทุกคน
ก็เอาได้ทุกคน
เอาสองสามได้เปิดบูธจะเป็นไรเออ
ครับ ไม่งอกัน
เออ <laughs> ช้อนมันมีทั้งส้อมและช้อนในอันเดียวกันไง อืม ไป ไส้ทะลัก ขนมปังอบเชยจ้าไส้ทะลักเลย เอามือใส่เตาอบ
อืม โอ้มันหอนดิ
โผดโพดอก
โพดโพดอก โอเคได้แล้ว
ซิมขนมให้แน่ นานแล้วไม่ได้ทำ เย้ย
โอ้ข้าวมันฮ้อน
มันร้อนมากเลย
อืม อืม
ไม่ได้กินนานแล้วเนาะ
อืม อืม โอ้โห
อือหือขอกาแฟสักแก้วได้ไหมอ่ะ อยากกิน
อืม
ทำให้แน่ ไม่ให้กิน <laughs> ไม่ให้กินกาแฟ โอ้โหกาแฟอะไรเนาะที่จะทำเนาะ <laughs> กาแฟซองง่ายดี <laughs> คักแน่ว่ากินดอกกินแล้ว
อ้าว
แกล้งเฉยๆเอาแกล้งเฉยๆว่าจะทำให้หรือเปล่าลองใจดู
ว้าวไปทั่ว สวยเนาะ
คักแน่ อืม
อร่อยมาก
เหรอ
อือหือ
ชิ้นเดียวไม่พอเดี๋ยวแม่จะขอกินชิ้นหนึ่งได้ไหมวันเนี้ย อืม ขอกินชิ้นหนึ่งนะ
อืม
อืม ตำซั่วมาม่าจ้ะ ไก่ทอดเกลือกับผักจ้ะทุกคนกินกับแมทธิวสองคนแค่นี้จ้ะมื้อเนี้ย ไปกินข้าวแลงกัน ทักทายทุกคนกินข้าวแลงจ้ะ
สวัสดีทุกคนจะไปมีความสบายดี
ตำซั่วมาม่า <laughs> มีไก่ทอดเกลือมีผักโอเค อ่ะ ชิมเลย ลองชิมดูแต่ว่ามันจะหอมไหมมาม่า มีบวบต้มด้วย
มีทุกอย่าง
แมทธิวยังอยู่บ้านนะทุกคน เขาไปเรียนกันหมดแล้ว
อีกหนึ่งวัน หนึ่งวัน
พรุ่งนี้ถึงได้ไป ไม่ใช่ขาดนะ ก็คือเขาเปิดพรุ่งนี้โรงเรียน3 อาทิตย์แต่อยู่บ้านอ่ะ
อืม
เออ เส้นขนมจีนโอ้เส้น
เนี่ยให้คลาไหม
มะละกอ เอ้ยตักสิยกยังดอกเมฆกันได้เนาะ
บวบ
เอามาให้แม่ด้วย
วันนี้มันขาย อื
เส้นมะละกอ
ม กินเลยกินเลยชิมเลย
เอาเลย ชิมเลยว่าเป็นจังไดเฮ่
ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกตำมาม่าใส่ไม่มีเส้นขนมจีนไงทุกคนก็เลยแบบตำมาม่าตำเหมือนไอ้ตำซั่วเรานี่แหละ
อืม มันได้อยู่
3 ห่อ มาม่า3 ห่อ อร่อยไหม
อืม
อร่อยใช้ได้
อร่อยใช้ได้ อร่อยใช้ได้ อืม
บักฮุ้ง
บักฮุง
มันหยิบอะไรตรงนี้ จะหยิบเส้นมะละกอได้มาม่า
อืม
ม่วนกินก็พักค่ะ
ม่วนม่วนม่วน โอ้เผ็ดหลายหลายจัง บวก
เผ็ดเหรอ
เผ็ด
ตัวเองบอกเผ็ดหลาย
เผ็ดให้หลาย
อ๋อเผ็ดหลายต้มหลาย
ต้มหลาย วันนี้มันขม
ขมเหรอ ขมก็ไม่ต้องกินเอาอันใหม่
มันขมอีหลี
อันนั้นไม่ต้องเอาสิ บางอันมันก็ขมมันไม่อร่อยถ้าขม
อันนี้ไม่ขม
เหรอ
นี่ไม่ขม
ไหนขมก็ไม่ต้องกิน
นี่มันห่อน
ขมไม่อร่อยอ่ะไม่คือเราไม่ชอบความขมนะ
มันเจ็บลิ้น
เจ็บลิ้นเหรอ
เหมือนกินหอมหอม เลย เบอร์เลอร์บาร่า
ตอนแรกว่าจะทำไอ้นี่ให้แมทธิวกิน เออ น่ะลืม
พาสต้า
เออ
พาสต้าอะไร
คาโบนาร่า
อ่า
<laughs> อยู่กันสองคน
อืม ก็ได้อยู่
มื้ออื่นก่อน
หลังจากโรงเรียน
หลังจากโรงเรียนใช่ ฟุตบอลยังไม่ซ้อมใช่ไหม
อาทิตย์หน้า
คือมันซ้อมสนามฟุตบอลเป็นไงไม่ลง <laughs> สนามฟุตบอลเป็นยังไง คือสนามฟุตบอลก็เล่นได้นั่นแหละจ้ะเพราะว่า เขามีอุณหภูมิความร้อนอยู่ใต้สนามเนาะ
อืม
มันทำให้
ร้อน
น้ำแข็งละลายอ่ะทุกคน
Inte överallt men
มันไม่ใช่แบบ สนามฟุตบอลก็ ใหญ่อยู่เนาะ ก็จะละลายน้ำแข็งไปในตัว ก็ใช้การตักออกมั่งแต่ก็ส่วนมากก็จะเป็นถ้าสนามแบบเป็นไอ้นี่ก็จะมี
ไม่มีจริง
ความร้อน ความร้อน
จริงแบบ
กัด เอ้ย แล้วก็จะเป็นร้อนใน แล้วก็จะเจ็บ ค่ะ
ไม่ได้
มันเปียกอยู่นะถ้าเปียกไม่ต้องใช่ไหม
มันเปียกหรอก Oj, oj.
ไม่ต้องบ่น Så det forstår jeg ikke at det er hela dagen. Så 5, 6 stykker var jeg her.
Det är allt.
Ja, det är sant det.
Jag vill en igen. Så det är 5 det är 6. Jag
ก็ยังกันได้นะทู
ทุกคนจะช่วยจานแล้วตอนนี้แม่ชีหลังถ้วย ใช่เสร็จแล้วทุกคนล้างเลย
บ๊ายบาย
โย